ความคืบหน้านะครับคดีของของแตงโมนิดานะครับดารานักแสดงสาวก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะครับหลายๆคนก็มีการสอบถามเข้ามาเยอะนะครับว่าคดีของน้องแตงโมเนี่ยจบไปแล้วเหรอศาลตัดสินไปแล้วเหรออ่า แล้วก็ผู้ผู้ผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยหลุดรอดแล้วเหรอหรือยังไงอะไรทำไมถึงเงียบไปเลยต้องบอกก่อนนะครับว่าที่คดีของน้องแตงโมเนี่ยที่เงียบไปเหตุผลเพราะว่ามันไม่มีอะไรใหม่นะครับต้องบอกว่ามันไม่มีอะไรใหม่เพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนของศาลอยู่ในขั้นตอนของศาลอยู่ในการดำเนินคดีของศาลอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่พอไม่มีอะไรใหม่ปุ๊บมันก็เลยไม่มีข่าวออกพอไม่มีข่าวออกทุกคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะคดีนี้เงียบคดีนี้หายไปคดีนี้จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยคิดกันไปต่างๆนานาต้องบอกก่อนนะครับว่าคดีทุกคดีนะครับที่มีข่าวแล้วก็มีโอ้โหกระแสออกมาเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยเหตุผลเพราะว่ามันยังไม่เข้าสู่ขบวนการของศาลเพราะฉะนั้นถ้ามันยังไม่เข้าสู่กระบวนการของศาลเนี่ยแต่ละคนก็วิพากษ์วิจารณ์คดีหรือว่าเอาข้อมูลออกมาคุยกันแต่หลังจากที่เข้าไปอยู่ขบวนการของศาลแล้วเนี่ยก็ต้องรอให้ขบวนการของศาลทำไปซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนก็อาจจะไม่เข้าใจตรงนี้และหลายๆคนก็มีความรู้สึกเอ๊ะทำไมมันเงียบไปมันนานไปต้องบอกก่อนว่าขบวนการของศาลเนี่ยมันจะใช้เวลาระยะระยะเวลาที่ยาวนานซึ่งแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกว่าผมถ้าเกิดยังไงก็แล้วแต่ก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆอ่าวันนี้นะครับก็หลังจากสงกรานต์นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับเพื่อทำความเข้าใจว่าคดีของน้องแตงโมนะครับยังไม่ได้ตัดสินยังไม่ได้ไปไหนนะครับยังอยู่ในขบวนการของศาลอยู่นะครับยังไม่จบนะครับคดียังไม่จบยังไม่มีการตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะครับยังไม่มีใครชี้ความผู้มูลความผิดอะไรทั้งอย่างนะครับยังอยู่ในขั้นตอนของศาลแต่ว่ามันก็จะมีเหตุการณ์อยู่แบบนี้ครับก็คือหนึ่งว่าคดีคดีหลักก่อนนะครับเอาคดีหลักของคดีของน้องแตงโมเลยนะครับนะเพราะหลายๆคนก็สงสัยคดีนี้คดีของน้องแตงโมตอนนี้นะครับเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาตอนต้นเดือนเนี่ยนะครับที่เราทราบข่าวกันเนี่ยก็คือว่ามันจะมีการที่ มีการนัดสืบพยานก็คือนัดตรวจความพร้อมของพยานเพื่อจะทำการตรวจพยานแต่แต่ละนัดแต่ละนัดตามตามที่ศาลนัดแต่เนื่องจากว่าวันนั้นน่ะมีอยู่สองคนที่รับสารภาพนะครับรับสารภาพในข้อกล่าวหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามที่อัยการยื่นฟ้องต่อศาลนะครับไม่ได้ รับสารภาพเรื่องของฆาตกรรมหรือคดีอื่นๆในข้อหาอื่นไม่ได้รับสารภาพรับสารภาพในข้อหาประมาทและข้อหาอื่นๆที่อัยการยื่นฟ้องนะครับยื่นฟ้องไปเช่นข้อหาประมาททิ้งสิ่งปฏิกูลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอัยการซึ่งนะครับสองคนที่รับสารภาพนั่นก็คือคุณปอกับคุณโรเบิร์ตนะครับคุณปอกับคุณโรเบิร์ตเนี่ยเป็นจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองเนี่ยรับสารภาพนะครับรับสารภาพศาลก็เลยนะครับให้นะครับฟังคำสั่งใหม่นะครับฟังคำสั่งใหม่โดยที่บอกว่าให้นะครับสองคนนะครับที่รับสารภาพเนี่ยให้สองสองคนเนี่ยมาฟังคำลงโทษหรือคำพิพากษานะครับของศาลในการตัดสินของศาลนะครับรับสารภาพแล้วแล้วนะครับสองคนก็คือปอกับโรเบิร์ตเนี่ยครับให้มาฟังคำตัดสินของศาลเนี่ยในวันที่สิบพฤษภาคมสองห้า หกหก ครับสิบพฤษภาคมสองห้าหกศาลนัดฟังคำตัดสินของสองคนนี้ก็คือคุณปอกับคุณโรเบิร์ตในที่ตัวเองรับสารภาพพอรับสารภาพแล้วศาลต้องมีการตัดสินว่านะครับว่า จะลงโทษยังไงรับสารภาพแล้วจะลงโทษยังไงจะลงโทษติดคุกรอลงอาญาปรับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยศาลจะเป็นผู้ตัดสินก็คือรอนัดฟังคำตัดสินฟังคำตัดสินสิบพฤษภาคมสองห้าหกหกนี้นะครับอันนี้ก็คือระหว่างคุณปอกับคุณโรเบิร์ตที่รับสารภาพส่วนอีกสี่คนนะครับที่โดนฟ้องและยังไม่ได้รับสารภาพก็มีคุณแซนคุณกติกคุณจ๊อบแล้วก็คุณพีมซึ่งเป็น กุนซือนะครับสี่คนนี้นะครับศาลก็ได้ทำการให้แยกสำนวนคดีออกมา แยกสำนวนคดีมาแล้วก็ทำการสั่งฟ้องเข้าไปใหม่ก็คืออัยการก็ทำการสั่งฟ้องเข้าไปใหม่นะครับสั่งฟ้องเข้าไปใหม่ซึ่งแน่นอนครับเมื่อทำการสั่งฟ้องแล้วศาลก็มีการนัดนะครับนัดนัดพร้อมที่จะตรวจพยานเนี่ยคือวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองห้าหกก็คือยี่สิบแปดเมษายนเนี้ยศาลจะนัดนัด นัดพร้อมอีกทีหนึ่งว่าโอเคนัดตรวจพยานว่าโอเคฝ่ายที่ อ่าฝ่ายอัยการเนี่ยมีใครจะมาเป็นพยานมั่งมีหลักฐานอะไรที่จะมายื่นต่อศาลมั่งอะไรฝ่ายทางจำเลยทั้งสี่คนเนี่ยก็ต้องเอาเนี่ยจะมีหลักฐานอะไรมาต่อสู้คดีมั่งแล้วก็นัดว่าอ่านัดนี้นะครับฝ่ายโจทก์จะเป็นจะเป็นคนไต่สวนนัดนี้นัดนี้เนี่ยอะไรเงี้ยเป็นคนก็คือนัดความพร้อมซึ่งแน่นอนครับว่าวันที่ยี่สิบแปดเมษายนถ้าจะมีใครในสี่คนรับสารภาพอีกก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่ถ้าไม่มีใครรับสารภาพเพิ่มเติมก็อาจจะต้องสืบพยานไปตามนั้นนะครับเพราะว่าการสืบพยานของคดีเนี้ยนะครับตั้งเป้าไว้ก็คือว่าเริ่มสืบพยานเนี่ยก็คือประมาณเดือนสิงหาอ่าสิงหาปีสองห้าหกแล้วไปสิ้นสุดการสืบพยานนะเพราะว่าในคดีมีพยานเยอะมากนะครับพยานเยอะมากต้องสืบทั้งหมดก็คือสี่สิบแปดนัดนะครับก็ไปสิ้นสุดเอา ไปสิ้นสุดเนี่ยก็คือเดือนสิงหาปีหกเจ็ดนะครับอันนี้ก็คือเป็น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 เหตุการณ์สองเหตุการณ์ก็คือคดีของน้องแตงโมก็คือต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่เงียบหายและยังไม่ไปไหนแต่ศาลก็ยังไม่ตัดสินอะไรเพราะว่ายังอยู่ในขบวนการของศาลก็คือมีสองเหตุการณ์ก็คือเหตุการณ์แรกที่จะถึงเลยก็คือวันที่ยี่สิบแปดเมษายนนี้นะครับยี่สิบแปดเมษายนนี้นะครับศาลจะมีการนัดตรวจพร้อมนะครับนัดนัดตรวจความพร้อมของการสืบพยานนะครับทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยของนะครับคน จำเลยที่ ที่เหลืออยู่นะครับที่ยังไม่รับสารภาพสี่คนก็คือมี แซนกติก จ๊อบ พีมสี่คนนะครับสี่คนเนี่ยนัดวันที่ยี่สิบแปดเมษายนนี้แล้วถ้าวันที่ยี่สิบแปดนี้เมษายนนี้มีใครรับสารภาพอีกหรือเปล่า ก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอีกอันหนึ่งก็คือวันที่สิบพฤษภาคมศาลนัดฟังคำพิพากษานะครับฟังคำพิพากษา อของ ปอกับโรเบิร์ตที่รับสารภาพเรียบร้อยแล้วนะครับว่าตัวเองประมาททำให้น้องแตงโมถึงแก่ความตายส่วนศาลจะลงโทษยังไงก็ต้องรอวันที่สิบพฤษภาคมสองห้าหกซึ่งแน่นอนครับตรงนี้ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงของก็รอให้ถึงวันที่สิบพฤษภาคมก่อนว่าหลังจากที่ศาลตัดสินไปแล้วเนี่ยนะครับทางจำเลยเองจะยื่นอุทธรณ์หรือเปล่าหรือทางอัยการเองจะยื่นอุทธรณ์หรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันไปอันนี้เป็นข้อมูลของคดีของน้องแตงโมซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะทำไมข่าวข่าวมันเงียบหายไปก็มันไม่มีอะไรข่าวใหม่ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเติมมาลองรออยู่ในชั้นศาลส่วนอีกเรื่องนึงซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนก็อาจบอกเอ๊ะมันเกี่ยวกับคดีแตงโมหรือเปล่าต้องบอกก่อนว่าคดีอีกคดีหนึ่งที่หลายๆคนมองก็คืออันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ก็คือเป็นคดีหลัก คดีหลักของน้องแตงโมส่วนอีกอันหนึ่งนะครับที่คนก็มองว่าเอ๊ะมันเป็นคดีนี้ที่คดีที่คุณอัจฉริยะไปฟ้องสี่สิบแปดตำรวจนายตำรวจนี่ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ใช่คดีหลักของน้องแตงโมนะครับมันคนละคดีคนคนละเกี่ยวกันแต่ว่ามันเป็นการฟ้องดำเนินคดีของคุณอัจฉริยะกับเจ้าหน้าที่ในคดีของน้องแตงโม นะครับในคดีของน้องแตงโมซึ่งคุณอัจฉริยะฟ้องเจ้าหน้าที่เรื่องของการทุจริตต่อหน้าที่นะครับทุจริตต่อหน้าที่อ่าของ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำคดีเกี่ยวกับคดีของน้องแตงโมซึ่งแน่นอนครับแยกออกจากกันแยกออกจากกันซึ่งคดีนะครับของอ่าที่คุณอัจฉริยะฟ้องสี่สิบแปด สี่สิบแปด นายตำรวจเนี่ยนะครับศาลนัดฟังคำสั่งนะครับนัดฟังคำสั่งเนี่ยวันที่สิบเก้าเมษายนนี้นะครับวันที่สิบเก้าเมษายนนี้เราก็คงต้องรอดูว่าวันที่สิบเก้าเมษายนนี้นะครับศาลจะมีคำสั่งนะครับยังไงนะครับรับฟ้องไม่รับฟ้องหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่แน่ใจว่าศาลจะมีคำสั่งไงก็ต้องรอศาลวันที่สิบเก้าเมษายนนี้สำหรับคดีที่คุณอัจฉริยะฟ้องสี่สิบแปดในตำรวจอ่าอันนี้เป็นกรณีเพราะฉะนั้นสองคดีนี้ต้องแยกออกจากกันไม่ได้เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกันนะครับเป็นคนละคดีอันคดีแรกก็คือเป็นคดีของน้องแตงโมที่อ่า ตอนนี้นะครับที่กรณีของน้องแตงโมเสียชีวิตนะครับเสียชีวิตในคดีของน้องแตงโมกับอีกคดีหนึ่งที่คุณอัจฉริยะฟ้องสี่สิบแปดตำรวจอันนี้แยกคนละคดีเพราะฉะนั้นก็คือสรุปง่ายๆเลยก็คือว่าเหตุการณ์ที่จะถึงอันดับแรกเลยก็คือว่าสิบเก้าเมษายนนี้นะครับสิบเก้าเมษายนนี้นะครับศาลทุจริตประพฤติมิชอบกลางนะนัดฟังคำสั่งนะครับนัดฟังคำสั่งนะครับของคดีที่คุณอัจฉริยะฟ้องสี่สิบแปดในตำรวจอ่าอันนี้ก็คือถึงก่อนนะครับวันที่สิบเก้าเมษายนแล้วส่วนวันที่ยี่สิบแปดเมษายนนะครับศาลจะนัดตรวจความพร้อมของพยานคดีของน้องแตงโมของจำเลยสี่คนก็คือแซนกติกจ๊อบพีมนะครับสี่คนนะครับสี่คนก็จะนัดตรวจความพร้อมของพยานและก็นัดการสืบพยานส่วนวันที่สิบพฤษภาคมศาลนัดตัดสินนะครับตัดสินคดีนะครับของปอและก็คุณโรเบิร์ตที่รับสารภาพว่าประมาททำให้คุณแตงโมถึงแก่ความตายซึ่งแน่นอนครับศาลนัดฟัง คำพิพากษาว่าจะลงโทษนะครับ ปอกับโรเบิร์ตอย่างไรลงโทษอะไรบ้างอันนี้เป็นข้อมูลของคดีของน้องแตงโมซึ่งมีความคืบหน้าหลายๆคนก็กำลังตั้งคำถามว่าเอ๊ะ มันไปคืบหน้าเป็นยังไงทำไมเงียบจังคดีจบไปแล้วหรือสิ้นสุดไปแล้วต้องบอกก่อนว่าทุกๆคดีนะครับทุกๆคดีที่อยู่บนชั้นศาลแล้วนะครับต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยนะครับผมคิดว่านะครับ สามถึงห้า ปีกว่าจะจบอย่างที่ผมบอกว่าถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะมารายงานเรื่อยๆแต่ก็คงไม่มีข้อมูลอะไรที่เอาออกมารายงานได้ตลอดระยะเวลาที่หรือตลอดเวลานะครับก็แค่เดือนหนึ่งอาจจะมาสรุปให้ฟังครั้งหนึ่งว่าตอนนี้มันยังอยู่นี้เพื่อกันลืมเท่านั้นเองนะครับนี่แหละครับคือความคืบหน้าคดีหลักของน้องแตงโมอย่างที่บอกว่าคดีหลักของน้องแตงโมก็คือตอนนี้นะครับมีทั้งหมดผู้ต้องหาเนี่ยจริงๆแล้วครั้งแรกเลยที่อัยการฟ้องไปเนี่ยนะครับครั้งแรกเลยที่อัยการฟ้องเนี่ยหกคนก็คือมีปอโรเบิร์ตนะครับแซนกติกจ๊อบพีมอ่าหกคนนะครับแล้วก็เมื่อวันที่เดือนมีนาที่ผ่านมาสองคนปอกับคุณโรเบิร์ตรับสารภาพในข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายศาลนัดฟังคำสั่งสิบพฤษภาคมส่วนอีกสี่คน ยังไม่รับสารภาพนะครับก็อัยการก็ตั้งคดีขึ้นมาใหม่นะครับตั้งคดีขึ้นมาใหม่ก็เป็นคดีเดิมแหละแต่แยกแต่แยกสำนวนคดีออกมานะครับแต่เป็นข้อหาเดิมทั้งหมดเนี่ยศาลนัดไต่สวน มูลฟ้องไต่นัดไต่สวนพยานนัดพร้อมพยานเนี่ยยี่สิบแปดเมษายนนะครับอันนี้เป็นคดีของน้องแตงโมส่วนคดีของ คุณอัจฉริยะนะครับที่ฟ้องสี่สิบแปดตำรวจสิบเก้าเมษายนนี้ ศาลทุจริตประพฤติมิชอบกลางนัดฟังคำสั่งก็ต้องรอดูมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ